อ่ะบอกแล้วพูดสิ กำลังทำอะไรคะ
ทำครัวซองอยู่ หนูกำลัง ให้ขนมปังมันแบนอยู่ โหแบนทั้งสองชิ้นเลยอุ้ยอันนี้มันยัง
เบาๆค่ะเบาๆ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
โอเค
โอเคตอนนี้พี่แพรวหั่นให้หน่อยค่ะ หั่นขนมปังแผ่นแรกเลย
โอเค
คือนี่ค่ะ ไหนมี
มาเดี๋ยวพี่แพรหั่นให้
พิมพ์ตอนนี้มันเริ่มแบนแล้ว มันจะกินขอบมัน อร่อยหน่อยตรงนี้เนี่ย
หั่นยังไงทีนี้
หั่นให้เป็นสามเหลี่ยมยาวๆ
ยังไงอ่ะ
หั่นแบบซิกแซกซิกแซกอะ
นี่เหรอ แล้วก็นี่เหรอ
หั่นเลย
ฟันปลา แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
เย้ ทีนี้เราก็ม้วน
อืม
นี่เป็นน้องครัวซอง ได้แล้ว จะเอาไปให้แม่โชว์ก่อนนะ พี่แพรหั่นแบบซิกแซกซิกแซกรอนะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้แม่ดูก่อน แม่คะ อ้าวครัวซองจิ๋วครัวซองจิ๋วน่ารัก
อืม
นี่ไง น้องครัวซอง เราก็จะต้องเอาไปเคลือบไข่
นี้ได้ไหม พี่พีมเอาไข่มาตีเร็ว
หยิบกล้วยออกมา
พี่พีมบอกหยิบถ้วยออกมา
ใช่แล้วคนกองน้องถือ
มา นี่เอามานี่
เอ๊
ต้องเอาแต่ไข่แดงหรือเปล่า ต้องเอาไข่แดงอย่างเดียวหรือเปล่า
มันเอาแต่ไข่แดงหรือว่าเอาไข่ขาวกับไข่แดง
เอาแค่ไข่แดงอย่างเดียวนะ อ่ะไข่อันนี้เอาไปเจียวอันนี้ได้ อันนี้เอาไปทิ้ง
ไข่อันไหนเอาไปเจียวได้
ไข่ขาวไงคะ
แล้วก็เอา
แล้วไงต่อ
แล้วก็เอาไปเคลือบแต่เราไม่มีแป้งไม่ใช่หรอ
เราเอาช้อนทาได้ค่ะ
แถวบอก
เอาจุ่มลงไปเลยดิ
เอา
อุ้ยแมวตัวเมื่อคืนนี่หว่า
มันยังหาทางกลับบ้านไม่ได้เหรอหรือมันมาเล่น
ฮะ
เอาอีกหนึ่งแผ่น เดี๋ยวพี่แพรทำให้อีกหนึ่งแผ่นเพราะว่าไข่แดงเยอะมาก
เออมา
เออ เอาน้ำมาแปะสิคะ มันจะได้ติดกัน
ให้มันแบนอย่างนี้เลย
เอาน้ำมาแปะเลยมันจะได้ติดกัน เอามา
โอเคเอาน้ำมาแปะ เอาน้ำมาแปะเอาน้ำมาแปะเอาน้ำมาแปะ โอเคมันติดกันแล้ว โอ้ยแม่น้องน่ารักปะ
จริงๆด้วย แล้วมันเป็นนี่
น่ารักอ่ะ
อุ้ยครัวซองจิ๋วเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราจะใช้ขนมปัง
โอ้โห อุ้ยตายล่ะ
อันนี้มันไม่ติดคัน
หรอคะ เอาสองชั้นหนาๆได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอ๊ะ
อืม
มา
อ๋อ หรอ ตายล่ะพี่แพรได้สูตรมาจากไหน
ต้องถามนะคะ เพราะว่า
ช่องเมจิมิวเขาทำ
เดินเข้าไปในเซเว่นถามว่าจะเอาอะไรไหมก็ ตอนแรกเดินไปช่องเยลลี่นึกว่าจะเอาเยลลี่
หนูก็บอกพี่แพรว่ามานี่
เดินผ่านไป แล้วยังไงต่อ
หนูก็ให้พี่แพรว หนูก็ให้พี่แพรวอ่ะหยิบขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่
นี่คือเข้าหน้าหนาวแล้วเหรอ
หน้าฝน
ปลายฝนต้นหนาวค่ะ
พี่แพรวคะ
ใกล้จะหนาว ใกล้ หนาวพฤศจิกา
หนูยังม้วนอ่ะ จุ๊บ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  อันนี้ติดอันนี้ติดอันนี้ติดกันก่อน แล้วก็อย่าง
โอ้ย
แล้วก็งององอนะครัวซองจิ๋วอ่ะมันก็จะได้เหมือนกันไง แม่บอกทุกคนสิคะ
ทุกคนคะ อันนี้คือครัวซองจิ๋วนะคะ เราใช้ วัตถุดิบเป็น ขนมปังแผ่นสำเร็จรูปนะคะ
แม่คะหนู
จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ โอ้โห good idea เลยค่ะทุกคน
แม่คะอันนี้หนูเอาขอบอะหนูเอากินค่ะ
<laughs> กินขอบเหรอคะ
กินขอบ
โอ้โห แล้วก็อันนี้ก็คือไข่แดงนะคะทุกคน เด็กๆแยกไข่แดงออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นขั้นตอนการทำแล้วใช่ไหมคะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ โอ้โห การหาครัวซอง กิน